นาทีเนาะ เราก็ทำสมาธิกันต่อ วันนี้ก็คงไม่พูดอะไรมากอีกเหมือนเดิม เพราะพระคุณเจ้า หลวงปู่หลวงตา พระขาวแม่ชีก็เหนื่อยกันมา จากการ ที่เราเตรียม ยกพระประธานใน องค์สถูปเจดีย์สารจี หนักๆกันมา สองสาม วัน หนักมากด้วย แต่กิจวัตร เราก็ไม่ควรที่จะ ละไป เราก็ถือเป็นกิจวัตรที่เราจะต้อง ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติเพื่อเก็บเกี่ยวบุญกุศล เข้าสู่ดวงจิตดวงใจของตนของตน ให้เราเข้าใจไว้เสมอว่า เราให้วันเวลาของชีวิต มันหมดไปกับการสร้างบุญ สร้างบารมี เพื่อความอดทนอดกลั้น เพื่อความภาคเพียรเพื่อความแข็งแกร่ง ถ้าเราอ่อนแอ ก็คงไม่ไหว ถ้ามองไปถึงชาวบ้าน ที่ลำบากกว่าเราก็มาก ขายข้าวขายของขายผักในตลาดอย่างนี้ ห้าทุ่มหกทุ่มบางทีตั้งแต่สี่ทุ่ม ทั้งคืนยันสว่าง บางคนก็ไปตีสองตีสามออกจากบ้าน กลับมา สามโมงสี่โมงเช้า แล้วก็หาของที่จะไปขายต่อ ก็บุคคลที่เหนื่อยนั่นแหละบุคคลที่ลำบากนั่นแหละ ได้ใส่บาตร ถวายน้ำปานะน้ำดื่ม ถวายปัจจัยหยอดตู้ ให้เราได้มีอาหารฉันในแต่ละวัน ก็อาศัยปัจจัยที่ญาติโยมถวายมา หย่อนลงในตู้ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเป็นอยู่ของพระเณรพระขาวแม่ชี เพราะ ทุกวันนี้เนี่ยมันลำบากกันไปหมด ก็ต้องอาศัยตรงนั้น ถ้าเราว่าเราเหนื่อยนึกถึงคนที่ให้ ปัจจัยสี่เราเขาก็ยิ่งเหนื่อยกว่าเราอีกทีนี้ นอกจากเหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยใจ กับภาระหน้าที่ที่ต้องแบกหาม พ่อแม่ที่แก่ชราบางคน แก่ชราไม่พอบางคนมีเจ็บมีป่วย สามีป่วยภรรยาป่วยลูกป่วย ยิ่งเปิดเทอมใหม่อย่างนี้ ชักหน้าไม่ถึงหลัง บางทีต้องจิบต้องยืมเงินกู้เงินดอกหดโหด อันนั้นก็มี หนี้สินก็นุงนางสุขภาพก็ไม่ดี ปีนี้ก็ลำบากอีก ราคายางบอกลดลงทีเดียวสิบบาทเลย หว่านข้าวทำนาก็สามรอบแล้วสี่รอบแล้วบางคน ก็ยังไม่ได้ผล ญาติโยมจะเหนื่อยแค่ไหน เหนื่อยกายไม่พอเหนื่อยใจอีก อันนั้นเราผู้อยู่วัด พระคุณเจ้าหลวงปู่หลวงตาเนี่ย เราจะต้องเป็นกำลังใจให้กับญาติโยมในในส่วนหนึ่ง พระขาวแม่ชีก็เหมือนกัน ต้องมีความอดทนมีความอดกลั้น แข็งแกร่งเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้าน ถ้าเราอ่อนแอไม่สู้ แล้วก็หาว่ากินข้าวสุกเสียข้าวสารอีก หลายมุมนะ ถ้าเรามองหลายมุมก็เห็นหลายมุม แต่ก็สรุปว่า เราเป็นผู้อาศัย ชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย ในขณะเดียวกันเราก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เป็นแบบอย่างในความอดทนอดกลั้น ในความทุ่มเทเสียสละ แล้วก็มาเป็นตนให้มันเกิดบุญ ทำตนให้มันเกิดบุญ กิริยามารยาท คำพูดคำจา การแสดงออก เพื่อให้บุคคลผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสศรัทธาได้เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็จะศรัทธาเลื่อมใสยิ่งขึ้น เพื่ออะไร เพื่อบุญของพี่น้องเหล่านั้นแหละ ในขณะเวลานี้นี่ ไม่รู้อะไรนะ วงการ พระพุทธศาสนาเนี่ย ก็เห็นเขาเล่าให้ฟังทุกวันทุกวัน มีเรื่องมีราวทุกวันทั้ง ดีบ้างไม่ดีบ้าง โดยเฉพาะไม่ดีนี่ มีคนจงใจทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อวานก็มีโยมผู้หลักผู้ใหญ่ได้ โทรศัพท์มาถามตอนที่อาตมายังอยู่ภูเขา ยังไม่ได้ลงมา ก็หลายเรื่อง เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้น อาตมาก็บอกโอ้ไม่รู้เลยไม่รู้จัก อยู่ในวัดนี่ไม่ได้ไปไหนก็เลยไม่รู้เรื่อง เรื่องหนักๆ สามสี่ เรื่องเลยนะ ในขณะที่มีข่าวไม่ดีแบบนั้น เราก็อยู่ของเราเงียบๆตามประสา ทำแบบหลวงปู่พุทธทาสสอน ให้เราฝึกละตัวตนฝึกตาย ไม่ต้องรอใครชื่นชมไม่ต้องหวังคำชม ไม่ต้องหวังเอาหน้าเอาตาจากใคร ถ้าทำอะไรก็หวังได้หน้าได้ตาได้คำชื่นชม อันนั้นมันทำร้ายตนเอง มันทำร้ายตนเองนะ ถ้าเรามองในแง่ของผู้ขัดเกลาเนี่ย ผู้ขัดเกลากิเลสมันน่าอายน่าอาย ถ้าภาษาคนที่มันเจ็บเจ็บก็คือชอบเสนอหน้าเนี่ย มันเจ็บ เราก็เพียรละตรงนั้นแหละ มันถึงจะเกิดธรรมะ ตรงเป้าประสงค์ที่พระพุทธองค์ทรงสอน คือละอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น เราหวังให้คนชื่นชมเนี่ยมันเป็นอุปาทานไหมล่ะ นั่นแหละ มันเป็นความยึดมั่นถือมั่นมันไขว่คว้ามันแสวงหา ปราชญ์บัณฑิตท่านก็บอกไว้แล้วว่า คำชื่นชมสรรเสริญน่ะมันบั่นทอนบุญบารมี เพราะมันแบ่งมาเป็นชื่อเสียงเสียแล้ว แทนที่จะไปสู่สวรรค์สู่ พรหมสู่มรรคผลนิพพาน มันรั่วถ้าพูดภาษา ภาพหนึ่ง คือกำลังบารมีมันจะขึ้นไปถึงมรรคผลนิพพานแต่มันไปไม่ถึง พลังมันไม่พอถ้าเหมือนบั้งไฟ เหมือนพลังงาน ถ้ามันเต็มกระบอกเต็มสูบ มันก็จะไปได้ไกล แต่ถ้ามันมีรูรั่ว พลังงานก็จะไหลออกทางรูรั่วนั้น เลยส่งไม่ถึงเป้าหมายที่ไกลที่สุด เราบำเพ็ญบุญบารมีก็เหมือนกัน มารั่วออกตรงชื่อเสียง คำชมคำสรรเสริญ เราพอใจตรงนั้นมันก็ติดแล้วยินดีติดฝั่งซ้าย ยินร้ายติดฝั่งขวาเห็นไหม มันยากมากนะไม่ใช่ว่ามันไม่ยาก ผู้พูดนี่ก็ยังติดอยู่เหมือนกัน แต่ก็เพียงเล่าให้เราฟังว่านี่ เป้าหมายมันเป็นยังไง พอไม่สนก็ไม่สนพอทิ้งก็ทิ้งบ้าง แต่ว่าเราก็ทำตามหน้าที่ทำเพื่อละ ความเหน็ดเหนื่อยความสะดวกสบายที่เรามีเราได้ บางทีมันไม่อยากไปก็ต้องไป ส่วนหนึ่งประโยชน์กับส่วนรวม คือได้ตามเป้าประสงค์ของงาน อีกส่วนหนึ่งก็คือทำลายความ สุขสบายของตน อาจจะมีความขี้เกียจความขี้ค้าน ความมักง่ายที่มันซ่อนอยู่โดยเราไม่รู้ตัว อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะ เพราะมองไปนี่โทษทุกข์ในวัฏฏะนี่มันโหดเหี้ยม อาตมาได้รับข่าวทุกข์ๆตั้งแต่เมื่อคืน ทุกข์อย่างหนักของคน ทั้งวันนะ ทุกชนิดที่ว่าน้ำตาไม่แห้งจาก ใบหน้าเลย ตั้งแต่สองสามวันอย่างหนัก จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้หยุดเลย ทุกข์จากการพลัดพรากเนี่ย อีก คนหนึ่ง ก็โยมใกล้ชิดเราเนี่ยแหละ โอ้ย ทั้งสามีทั้งภรรยา แต่ก็พยายามสู้ทน หมั่นทำบุญยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นมาตลอด ตนเองก็ต้องไปหาหมอ เหมือนมีก้อนเนื้อ ก็ทุกข์พอแรงอยู่แล้ว อีกคนหนึ่งก็ เดินก็แทบไม่ไหว เส้นเลือดในสมองแตก คนหนึ่งก็มีก้อนเนื้อ สองปีที่แล้วลูกสาวเสียชีวิต ประมาณ ปลายปีที่แล้ว น้องชายมาเสียชีวิต เวลานี้ได้ทราบข่าวไปหาหมอพาพ่อไปหาหมอ พ่อมีฝ้าในปอด พ่อก็จะไม่ยอมกินข้าวอีก ตนเองก็ต้องไปหาหมออีก เป็นยังไง ลูกคนเดียวก็ไม่ได้อยู่แล้ว กลับเมืองสวรรค์ไปแล้ว แล้วก็อีกหลายๆรายการที่มาขอความเมตตาแผ่เมตตาให้ด้วย อาตมาก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้เหมือนกัน คนนั้นก็พลัดพราก จากพ่อจากแม่พลัดพรากจากลูกพลัดพรากจากสามีภรรยา โอ้ยโยมเอ้ย เพราะเรามาติดตรงนี้แหละ ติดรักติดชังติดโกรธติดกลัวติดอิจฉาริษยาเนี่ย ติดอยากได้หน้าได้ตามีชื่อมีเสียงอยากได้รอฟังคำสรรเสริญเนี่ย มันก็เลยเป็นสิ่งเกาะเกี่ยวมนุษย์ไว้เกาะเกี่ยวสัตว์โลกไว้ เราก็ใจไม่ด้านพอ ไม่มีกำลังพอที่จะสลัดโลกธรรมเหล่านี้ออกไป บางทีเป็นพระเป็นเณรก็ได้คิดว่าตนเองเป็นพระเป็นเณรจะพูดอะไรก็พูด จะทำอะไรก็ทำแม่ขาวแม่ชีอยากจะพูดอะไรก็พูดเหมือนตนเองเป็นผู้มีบุญวาสนามาก ทำตัวบ้าๆบ้องๆขึ้นมา มันก็มีอยู่บ่อย เหมือนเป็นผู้มีบุญเป็นผู้วิเศษมีนู่นมีนี่มันไม่ถูกต้อง เราต้องเป็นบุคคลที่ ต่ำต้อยที่สุด พระพุทธเจ้าบอกว่าทำตัวเหมือนผ้าขี้ริ้ว สอนพระด้วยเนี่ย ให้ทำตัวเหมือนผ้าขี้ริ้ว ไม่มีค่าไม่มีราคา ถ้าหวังความเจริญงอกงามในธรรมเนี่ยจะต้องทำตนเป็นผ้าขี้ริ้วเป็นผ้าเช็ดเท้านู่น แต่ถ้าคิดว่าตนเองเป็นพวงมาลัยอยู่บนหิ้งพระเมื่อไหร่จบ จบ จบเลย มีแต่ยกหูชูหาง ภาษาหลวงปู่พุทธทาสบอกว่า ยกหูชูหาง มันไม่ใช่ผ้าขี้ริ้ว พระพุทธเจ้าใช้คำว่าชูงวงเข้าสู่ตระกูล เห็นไหม หลวงปู่พุทธทาสบอกว่ายกหูชูหาง <laughs> เราจะคิดถึงอะไรก็แล้วแต่แหละ พระพุทธเจ้าบอกว่าชูงวง คือมันเย่อหยิ่งทำตนเป็นคนสูงส่งมียศมีศักดิ์ แต่พระพุทธองค์สอนให้เราทำตัวเหมือนผ้าขี้ริ้ว ผ้าเช็ดเท้าไม่มีค่าไม่มีราคา มีอยู่ด้วย พระเณรที่อาตมาเคยเห็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะ มันงดงามมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะ ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนมันก็ยิ่งสูงสง่า <coughs> จริงไม่จริงโยมก็ลองนึกตาม เป็นพระเป็นเณรเป็นญาติเป็นโยมเป็นใครก็แล้วแต่ เป็นนักการเมืองเป็นนักกีฬา ดาราอะไรก็แล้วแต่ ถ้าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมอ่อนโยน ถ่อมตนรู้ที่ต่ำที่สูงรู้ผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นเจริญไหมเราให้ความเมตตาไหมอยากสนับสนุนเขาไหมแม้เขายังไม่เก่งยังไม่เด่นยังไม่ดังเราก็อยากสนับสนุนเพราะความอ่อนน้อมอ่อนโยนตัวนั้น มันเป็นเสน่ห์มันเป็นมงคล แต่ว่าอีกตรงกันข้ามถึงจะเด่นจะดัง ถึงจะเก่งก็จริงดังก็จริงแต่ทำตัวเย่อหยิ่ง กลางภาษาปัจจุบันนี้เขาเรียกว่ากลาง เย่อหยิ่งจองหอง เรายังไม่เห็นพฤติกรรมก็อาจจะชื่นชมเป็น เอฟ ซี ของเขาแหละ แต่เมื่อเจอเขาเป็นคนเย่อหยิ่งเป็นคนจองหองเป็นคนกลาง เราก็ลาออกจาก เอฟ ซี ทันที เราก็เหมือนกันเลย พระเณรพระขาวแม่ชีเนี่ย ที่อาตมาย้ำกันอยู่บ่อยๆอย่าหลงตนเอง ถ้าเราเป็นแบบนั้นปั๊บ มันก็น่าหมั่นไส้เลย อย่างเราอยู่ด้วยกันนี่แหละ พระเณรก็เหมือนกันพระขาวแม่ชีก็เหมือนกัน แต่ก่อนเนี่ยถ้าไม่เข้าท่าพระอาจารย์ก็ไล่ในทันที แต่พอปีสองปีมานี่ก็ดูก่อน ท่าดีเว้ย แต่ดูไปดูไป พอมันแวบออกมา พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ทั้งคำพูดทั้งกิริยาท่าทาง มันก็ถูกลดราคาลงไปเรื่อยๆถูกลดราคาลงไปเรื่อยๆเพราะค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงาน ค่าของงานมันก็อยู่ที่การกระทำให้คะแนนตาม การปฏิบัติ แต่ก็ไม่ใช่จะ ลงโทษลงทัณฑ์หรือรังเกียจอะไร ดังนั้นคนที่ให้ค่าตนเองไม่ใช่คนอื่น ด้อยค่าตนเองก็ไม่ใช่คนอื่น คนจะให้ค่าเราคนจะด้อยค่าเราก็ไม่ใช่คนอื่นกรรมคือการกระทำของเรานี่เอง อะไรเขาบอกว่าสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว คนไม่ได้ดีเพราะชาติตระกูลพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้น คนไม่ได้ดีไม่ได้ประเสริฐเพราะโคตรตระกูล คนไม่ได้ต่ำต้อยด้อยค่า ไร้ราคาเพราะต้นตระกูลก็ไม่ใช่ แต่เขาจะมีคุณมีค่าสูงส่ง ก็เพราะการกระทำของเขา จะเป็นคนหมดค่าหมดราคาก็เพราะคำพูดเพราะการกระทำของเขา ไม่ว่าคนอื่นหรอกพวกเราอยู่ด้วยกันนี่ก็เหมือนกัน เวลาที่พูดดีมีเหตุมีผลเป็นมีศีลมีธรรม เราก็โอ้ชื่นชม ชอบชื่นชมชื่นชอบบุคคลผู้นั้นจะเป็นพระเป็นเณร แม้แต่เด็กน้อยเราก็ชื่นชมปีติกับเขา ถ้าเขามีสัมมาคารวะ รู้พูดรู้จารู้ผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ชื่นชมแม้เป็นเด็กน้อยเราก็ให้ความรักความเมตตา แต่ถ้าพูดไม่รู้เรื่อง การกระทำหยาบกระด้าง แม้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ ด้อยค่าด้อยราคาเพราะการกระทำคำพูดของเขา เห็นไหม พวกเราถือว่ามีโอกาส ที่ได้ฝึกได้ฝน ชาวบ้านบางทีนี่สงสารสงสาร ไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนไม่ได้กราบไหว้ได้สวดมนต์ทำบุญ ไหว้พระเจริญสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมไม่มีโอกาส เพราะภาระหน้าที่ดิ้นรนขนขวายก็จะได้ข้าวแต่ละเม็ดผักแต่ละเส้น มาเลี้ยงครอบครัวส่วนหนึ่งก็เจียดแบ่งมาให้เราผู้อยู่วัดเนี่ย เห็นไหมล่ะ เราจะตอบแทนสะท้อนไปได้อย่างไร สะท้อนบุญส่งไปให้คนทั้งนั้นได้อย่างไร เราต้องเรียบร้อยกว่าสงบงามกว่า พูดจาเป็นบุญกว่า ความคิดเป็นบุญกว่าเขาการกระทำเป็นบุญกว่าเขา ถ้าไม่อย่างนั้นละมันลำบาก นะ อันนั้นเรา ฝึกฝนภาคเพียรเพื่อบุญของเราด้วยกุศลบารมีของเราด้วยแล้วผลสะท้อนก็ย้อนไปสู่ ผู้ถวายปัจจัยสี่ ผู้ที่ต้องการบวชเนาะ ผู้ที่ต้องการจะบวชเด้อวันนี้วันที่สิบสองแล้ว เหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวัน จะเป็นพ่อเป็นคุณพ่อก็ตามเป็นคุณ ปู่คุณตาก็ตามเป็นคุณลุงคุณน้าก็ตามเป็นคุณลูกคุณหลานก็ตาม ถ้ามีเจตนาปรารถนาที่จะบวช เข้าพรรษา ก็แจ้งมาได้เลยเด้อ แจ้งข่าวมาได้ส่งข่าวมาได้หรือมาสมัครด้วยตนเอง นะทั้งใกล้ทั้งไกลนั่นแหละ ถ้ามีจิตศรัทธาที่จะมาบวชอยู่จำพรรษา ก็ลืมไปไม่ได้มีโอกาสมาคุยเรื่องนี้ ถ้าเรามีศรัทธาขอแต่มีศรัทธา ในพระพุทธศาสนาไม่ติดสิ่งเสพติดไม่ติดการพนันไม่ต้องคดี ไม่มีหนี้สินอย่างเงี้ย ขอมีศรัทธา ไม่ต้องมีปัจจัยเงินทองก็ไม่เป็นไร ทางวัด พร้อม ที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์ เพราะเราบวชเข้ามาก็จะเป็นเนื้อนาบุญ สืบทอดพระศาสนาส่งบุญให้คุณพ่อคุณแม่ บรรพบุรุษปู่ตายายายทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้วก็ตาม ผู้มีภรรยาจะสละสามีเข้ามาบวชนี่ก็ยิ่งอานิสงส์มาก นะ เราจะบวชกันในวันที่หก วันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคม นะ ตอนนี้มีนาคแจ้งความประสงค์ไว้ สามนาคนะตอนนี้มีสามนาค จะมีอีกเท่าไหร่ก็ได้ ให้ด่วนๆเลยนะถ้ามีเด้อ มีลูกมีหลานมีสามี มีคุณพ่อก็ตามคุณ น้าก็ตามเพื่อนพ้องน้องพี่มิตรสหาย ถ้าใครมีเจตนาปรารถนาที่จะบวช ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ก็แจ้งความประสงค์ได้ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง แปด เก้า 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 นะ หรือเพจวัดป่าโนนกุดหล่มจังหวัดศรีสะเกษก็แจ้งมาได้เลย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่มีอะไรมาแต่ตัวมีศรัทธาพอ ถ้ามีศรัทธาก็พอแล้ว นะแต่ว่าไม่ติดสิ่งเสพติด ไม่ติดการพนันไม่มีหนี้ สินไม่มีคดีความ ทางวัดพร้อมที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์เอาบุญไปด้วยกัน นั่นก็แจ้งไว้ นะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะบวชกันในวันที่หก วันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคม ก็เป็นกำลังใจให้กับญาติโยม เนาะ นะที่อยู่ใกล้อยู่ไกลพระคุณเจ้าพระขาวแม่ชีเราก็ ทำใจสบายๆทำจิตนิ่งๆแผ่บุญแผ่กุศล ไปถึงกับญาติพี่น้องญาติโยมผู้เจ็บผู้ป่วย อยู่บ้านก็ตามอยู่โรงพยาบาลก็ตาม ถ้าหนักก็ขอให้เบาถ้าเบาอยู่ก็ขอให้หาย ผู้ยังสบายดีอยู่ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสืบต่อไป นี่ก็สมควรแก่เวลาอนุโมทนาสาธุ กับทุกคนทุกท่าน ขออานุภาพเป็นคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาจงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพจิตที่สงบร่มเย็นอายุมั่นขวัญยืนเจริญงอกงาม ในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ